ประเทศสิงคโปร์ นายกรัฐมนตรีลาออก นะครับ บางประเทศ พระมหากษัตริย์ทรงยึดอำนาจ นะครับคราวนี้ ตีกันนะ ตีกันที่ ไต้หวัน นะครับในประเทศไทย นายกรัฐมนตรีก็กำลังจะพ้นจากตำแหน่ง นะฮะแล้วก็มีท่าทีว่าจะรอดยากเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศก็มีหลายเรื่องฮะ แปลกๆนะฮะคราวนี้เกิดขึ้นที่ไต้หวัน เริ่มต้นฝรั่งเศสก็สั่งแบน TikTok ประกาศสภาวะฉุกเฉินในดินแดนอาณานิคมแปซิฟิกนะครับนิวแคลิโดเนียนะครับใกล้ออสเตรเลียหลังเกิดการจลาจลดับ 4 ชี้อาเซอร์ไบจันนะฮะช่วยพวกแบ่งแยกดินแดน สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานฝรั่งเศสออกคำสั่งเคอร์ฟิวแล้วก็แบน TikTok นะครับอย่างเป็นทางการ ในนิว แคลิ โดเนียนะครับดินแดนอาณานิคมในมหาสมุทรแปซิฟิก นะครับพร้อมส่งกำลังความมั่นคงเข้าควบคุมสถานการณ์ หลังปารีสแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญนิวเคลียร์แคลิโดเนียไฟเขียวให้พลเรือนฝรั่งเศสอาศัย บนเกาะมีสิทธิ์ออกเสียงเพื่อเพิ่มอิทธิพลฝรั่งเศสจนเกิดจลาจลครั้งใหญ่ ดับ 4 รายนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยฝรั่งเศสประณามอาเซอร์ไบจัน เชื่ออยู่เบื้องหลังการจลาจลนะครับในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินเผยรัสเซียกำลังจะมีการสร้าง เขตกันชนในภูมิภาค คาร์คิฟของยูเครนนะครับซัดตะวันตกสมองเพี้ยนที่คิดว่าจะชี้นิ้วสั่งรัสเซียได้ ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับบอกว่ากองกำลังหมีขาวที่รุกคืบเข้าไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนกำลังสร้างเขตกันชน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดดินแดนไม่ให้ดินแดนของรัสเซียถูกโจมตี พร้อม เยาะเย้ยชาติตะวันตกว่าสมองเพี้ยนไปหมดแล้วหากคิดว่าสามารถชี้นิ้วสั่งรัสเซียได้ นะครับในขณะที่ Microsoft สั่งวิศวกรทีม AI รวม 800 คนนะฮะในปักกิ่งย้ายออกประเทศเป็นการด่วน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าพนักงาน Microsoft ทีมคอมพิวเตอร์ทีม AI ส่วนใหญ่เป็นวิศวกรจีน โดนสั่งให้ย้ายออกจากนอกจีนไปทำงานที่สหรัฐอเมริกา ไอซ์แลนด์ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ระหว่างสงครามทางการค้าจีนนะฮะกับสหรัฐอเมริกากำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าตึงเครียด นะครับในขณะที่กองทัพอิสราเอลก็พบศพ ชานีลูกสาวเยอรมนีที่ถูกฮามาสจับ ใส่ท้ายกระบะแห่ประจานพร้อมร่างตัวประกันอีก2คน กองทัพอิสราเอลเผยทหารสามารถนำศพตัวประกัน3รายกลับมายังฉนวนกาซาได้ในค่ำวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาในนั้นก็คือชานีลุกส์นะครับหญิงสาวชาวเยอรมนีที่ถูกฮามาสนำร่างขึ้น แห่ประจานหลังบุกโจมตีเทศกาลดนตรี Nova Music Festival เมื่อ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับในขณะที่เกิดเหตุการณ์อลหม่านเกิดขึ้นฮะ ตำรวจเยอรมนีก็รวบนักเคลื่อนไหวโลกร้อนป่วนสนามบินมิวนิกทำยกเลิก 60 เที่ยวบิน ตำรวจเยอรมนีจับกลุ่มนักเคลื่อนไหวต่อต้านโลกร้อน 8 คนที่บุกเข้าไปในพื้นที่รันเวย์สนามบินมิวนิกนะครับ ส่งผลให้สนามบินต้องปิดชั่วคราวนะครับ และมีเที่ยวบินถูกยกเลิกไปประมาณ 60 เที่ยวในช่วงวันสุดสัปดาห์ที่มีผู้โดยสารอย่างคับคั่ง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งหนุ่มอินเดียก็หลงรักแม่ยายตัวเอง นะครับแถมพ่อตาใจดียอมหลีกทางให้ กลายเป็นเรื่องฮือฮาไวรัลในแดนภรตะเมื่อหนุ่มรายหนึ่งหลงรักแม่ยายของตนเอง และสุดท้ายตัดสินใจแต่งงานกับเธอโดยมีพ่อตาซึ่งเป็นผัวเก่ายอมหลีกทางให้ทั้งคู่ได้สมใจ นะครับซึ่งปรากฏว่าสิกันดาวัย 45 ปีเกิดความรู้สึกผูกพันกับนางคีตาวัย 55 ปีเป็นแม่ยาย กระทั่งพัฒนากลายเป็นความรัก ซึ่งทั้งคู่ก็ปกปิดเอาไว้ไม่ได้ไม่นานชาวบ้านก็สังเกตก็เริ่มมานินทาจนกระทั่งร่วงรู้ไปทั้งหมู่บ้าน เมื่อทราบว่าความต้องการของทั้งคู่นะครับสภาหมู่บ้านนั้นตัดสินใจให้แม่ยายลูกเขยคู่นี้แต่งงานกันขณะที่ฝ่ายพ่อตาก็ได้ยินเพื่อน ทั้งสองนะครับ สารภาพความรักตรงๆออกมาก็ยอมหลีกทางแถมยังจัดช่วย งานวิวาให้ด้วย นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่ากองทัพอิสราเอลก็เผย นะครับมีการพบศพตัวประกัน3ศพและได้นำออกจากฉนวนกาซามาแล้วนะครับในขณะที่มือมีด กลุ่มก่อการร้าย JI บุกแทงตำรวจดับคาสน.ที่มาเลเซียนะครับตำรวจมาเลเซียเผยกำลังสอบสวนการนองเลือดนะฮะมือมีดที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้าย เจมาอิสลาม มิยานะครับบุกเข้าไปในสถานีตำรวจในรัฐยะโฮทำร้ายตำรวจดับหนึ่งได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย นะครับในขณะที่สีจิ้นผิงก็สวมกอดวลาดาเมียร์ปูตินโชนะครับ พลังมิตรภาพ บรรยายภารกิจการเยือนจีนระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาของวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียแล้วก็จีนหารือร่วมกัน นะฮะกระชับความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายถือเป็นการเยือนต่างประเทศอย่างสมบูรณ์ที่สุดในขณะที่ AI สกัดลูกค้า วีน นะฮะใส่พนักงาน call center กลุ่มธุรกิจการเงินยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นฮะ ซอฟต์แบงค์นะครับมีแผนที่จะใช้ระบบ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาทำการช่วยเหลือบรรดาพนักงานศูนย์ call center เพื่อคุ้มครองสภาพจิตใจของพนักงานที่ถูกลูกค้าโวยวายแล้วก็ใส่อารมณ์ ในขณะที่ CNN ก็มีการเผยแพร่คลิป นักร้องแรปเปอร์ชื่อดังนะฮะขณะทำร้ายแฟนสาวในโรงแรมหรู สำนักข่าว CNN มีการเผยแพร่คลิปที่ชอนคิตตี้นักร้องแรปชื่อดังทำร้าย เคสซี่นะครับแฟนสาวในโรงแรมหรูที่ ลอสแองเจลิสเมื่อปี 2059 นะครับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน นะครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่มือค้อนทุบหัวสามี นางเปโลซีเป็นอดีตประธานสภาสหรัฐอเมริกาถูกจำคุกไปเวลาถึง 30 ปี หนุ่มคลั่งที่ใช้ค้อนทุบศีรษะสามีของ แนนซี่เพโลซีอดีตประธานรัฐสภาผู้แทนราษฎรภายในบ้านพักจนศีรษะร้าวเมื่อ 26 ตุลาคม 2022 ถูกศาลจำคุกและชดใช้กรรมเป็นเวลาถึง 30 ปี เลยทีเดียว อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่อง นะฮะ ที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเหตุการณ์ความวุ่นวาย ที่เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศส ปรากฏว่าตำรวจฝรั่งเศสเนี่ยหลายร้อยนายเดินทางมาถึงอาณานิคมของฝรั่งเศสนิวแคลิโดเนีย นะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณออสเตรเลียและฟิจิในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับซึ่งเกิดการจลาจล3 วัน 3 คืนเลยนะครับ ติดต่อกันมีคนเสียชีวิต3รายนะฮะคนชนเผ่าคานัก3คนตำรวจ1คน หลังจากรัฐสภาฝรั่งเศสนะครับลงมติ351 ต่อ 153 อ้างอิงจากฟราน 24 ให้แก้ไขธรรมนูญของนิวแคลิโดเนียนะครับดินแดนในพ้นทะเลของฝรั่งเศสในแถบตะวันตกเฉียงใต้ของ มหาสมุทรแปซิฟิก นะก็เป็นประเด็นสำคัญฮะ ที่ปรากฏว่าให้เกิดการจลาจลแหล่งข่าวบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเปิดเผยกับ Politico ว่าเราสามารถตรวจพบการเคลื่อนไหวจากรัสเซียอาเซอร์ไบจานนิว แคลิโดเนียนะฮะมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว นะครับแม้กระทั่ง เป็นไม่กี่เดือนนะครับ <coughs> พวกเขาพยายามจะผลักดันเรื่องราวที่ว่าฝรั่งเศสเป็นรัฐสนับสนุนอาณานิคมจนกระทั่งสุดท้ายก็มีการแบน TikTok นะฮะอ้างว่าเป็นเครื่องมือ ในการที่จะปลุกระดมม็อบ ไต้หวันนะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับปรากฏว่าเกิดเหตุวุ่นวายในการประชุมสภานิติบัญญัติของไต้หวัน นะครับโดยสมาชิกสภาของพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้านะครับหรือ DDP เป็นพรรค เสียงข้างน้อยนะครับและก็สมาชิกสภาทั้งก๊กมินตั๋งนะฮะซึ่งมีแกนนำฝ่ายค้านเกิดการโต้เถียงกันต่อเนื่อง นะแตกต่างกันเกี่ยวกับกฎหมายการปฏิรูปสภานิติบัญญัติสุดท้ายสมาชิกของสภา นะครับ และพรรครัฐบาลและฝ่ายค้านเกิดการประทะกันเกิดขึ้นและกอดคอฟัดเหวี่ยงกันจนกลายเป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายนะครับ ทั้งภายในการประชุมช่วงเช้าแล้วก็การประชุมช่วงบ่าย นะครับจนสุดท้ายห้องประชุมต้องยุติลงทั้งนี้สภานิติบัญญัติจากฝ่ายค้านต้องการอำนาจในการตรวจสอบรัฐบาลเพิ่มขึ้น ซึ่งรวมถึงยื่นเสนอกฎหมายลงโทษสมาชิกสภาจากฝั่งรัฐบาลที่กล่าวคำเท็จผ่านการแถลงนโยบายของรัฐบาล ขณะที่สมาชิกสภาจากพรรครัฐบาลกล่าวหาฝ่ายค้านว่าพยายามผลักดันกฎหมายฉบับนี้ โดยไม่ผ่านกระบวนการหารือของกรรมาธิการสภาหลายชุด ซึ่งเป็นการละเมิด รัฐธรรมนูญของไต้หวันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไร นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่า ฝั่งก๊กมินตั๋งของจีนนะครับที่จีนสนับสนุนอยู่ได้เสียงข้างมากในสภาแต่ นะฝ่ายบริหารเนี่ยประธานาธิบดี ชนะการเลือกตั้ง นะครับก็เลยทำให้พรรค DDP เนี่ย ก็มาฟาดกันในสภาฟาดกันพอตีกันในสภาคุณสุสังเกตไหมฮะในระหว่างนี้เนี่ย หนึ่ง นะฮะที่ ประเทศสิงคโปร์ นายกรัฐมนตรีลาออก นะครับ บางประเทศ พระมหากษัตริย์ทรงยึดอำนาจ นะครับคราวนี้ ตีกันนะ ตีกันที่ ไต้หวัน นะครับในประเทศไทย นายกรัฐมนตรีก็กำลังจะพ้นจากตำแหน่ง นะฮะแล้วก็มีท่าทีว่าจะรอดยากเลยทีเดียวนะครับสังเกตให้ดีในช่วงเวลานี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลายประเทศนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน